ตำแหน่งประธานชุมชนนี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือเป็นตำแหน่งที่มาบริหารก็คือคล้ายๆกับผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็จะมีคณะทำงานกันที่เรียกว่าคณะกรรมการชุมชนนะครับก็คอยสอดส่องดูแล นำความเจริญมาสู่ในชุมชนนะครับโดยการประสานงานร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีครับ
เหมือนผู้ใหญ่บ้านไหม
เหมือนเลยฮะทำหน้าที่เดียวกันฮะถ้าเป็นพื้นที่ในเขตเมืองเนี่ยที่เป็นเทศบาลนครเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าประธานชุมชนกรรมการชุมชนแต่ถ้าอยู่นอกเมืองเนี่ยเช่นอบต.นะครับหรือเทศบาลเมืองอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยมีกำนันคุมอีกทีหนึ่งถูกไหมครับประมาณนี้นะครับส่วนประธานชุมชนเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับสท.ถ้าเปรียบง่ายๆสท.ก็คล้ายๆกับกำนันนั่นแหละฮะคล้ายๆกำนันก็คือทำงานประสานร่วมกันครับผม
อำนาจหน้าที่ประธานชุมชนมีอะไรบ้าง
ก็ มีการรับฟังปัญหาต่างๆในชุมชนนะครับชุมชนขาดเหลืออะไรก็สามารถที่จะนำเสนอโครงการต่อเทศบาล ที่เราสังกัดอยู่ได้ครับผมเพื่อมาพัฒนาชุมชนต่อไป
แล้วไบร์ทต้องดูแลกี่ชุมชนกี่ครัวเรือนประมาณกี่คนเนี่ย
ทั้งหมด ครับชุมชนของผมเนี่ยในที่ผมรับผิดชอบดูแลเนี่ยทั้งหมด 3,588 คน
ก็เยอะอยู่นะ
กับอีก 833 หลังคาเรือนครับผม
เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะมากครับก็มีทั้งชุมชนพุทธมุสลิมร่วมกันครับ
อันนี้มันเป็นหัวคะแนนของการเมืองท้องถิ่นการเมืองใหญ่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ ชัดเจนนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้พวกนักการเมืองท้องถิ่นเขาก็จะดูว่า ประธานชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านคนไหนอะไรยังไงฮะไปทางไหนส่วนใหญ่ลูกบ้านก็จะสนับสนุนไปทางนั้นอะไรประมาณนี้แหละครับแต่ว่าจุดประสงค์ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าที่ผมเข้ามาเนี่ยนะครับผมเคยออกไปเคลื่อนไหว การชุมนุมต่างๆเนี่ยผมดูแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันไม่สามารถที่ทำให้สังคมหรือชุมชนเรามีการพัฒนามีความเจริญมากกว่านี้ได้ถ้าเราไม่ลงมาทำตรงนี้นะครับมันก็ต้องลองดูนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าผมทำได้ครับ
แล้วปัญหาของชุมชนพระนั่งเกล้านี่มีอะไรบ้างเนี่ย
หนึ่งเลยครับคือเรื่องขยะ นะครับสองนะครับไอ้ที่เป็นปัญหาหลักๆเนี่ยก็คือไม่มีสนามกีฬาประจำชุมชน ทำให้เด็กเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับยาเสพติดนะครับ ถ้ามันมีสนามกีฬาประจำชุมชนหรือนะครับลานอเนกประสงค์เนี่ยทำให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ครับ
แล้วขยะจะจัดการยังไง
ขยะระบบขยะเนี่ยผมก็ต้องไป ร่วมมือกับคณะสิ่งแวดล้อมของจังหวัดนะฮะแล้วต้องไปปรึกษาหารือกันว่า ขยะที่มันอยู่ตามใต้ถุนเนี่ยนะครับถ้าเราจะกำจัดนะครับให้มันหมดสิ้นไปเนี่ยเราจะต้องทำกันอย่างไรหรือ เรามีวิธีคร่าวๆก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับแก้เท่าไหร่ก็ไม่หมดก็คือพอครบปีหนึ่งก็มาตักออกไปทีหนึ่งครบปีหนึ่งก็มาตักออกไปทีหนึ่งซึ่งมันเป็นการที่แก้ปัญหาที่ ถามว่ามันแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้แค่ช่วงระยะหนึ่งนะแต่มันปัญหาเนี่ยมันอยู่กับชาวบ้านในระยะยาวผมก็เลยมองว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องพูดคุยกับสิ่งแวดล้อมว่ามีงบประมาณที่จะมาดูแลในด้านนี้ไหมผมก็เลยมองว่ามันเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยเหมือนกันในขณะที่คนมีอาชีพชั่วคราวเนี่ยแต่มันก็มีความสำคัญอะไปตักขยะมาขายชุมชนได้ไหมนะครับมาชั่งกิโลหรือมาตากแดดหรืออะไรด้วยระบบวิธีอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาปรึกษาหารือว่าแบบไหนควรจะทำได้อะไรยังไงครับผม
อันนี้แนวคิดแล้วมันในแนวทางปฏิบัติมันจะทำได้จริงหรือ
ถามว่ามันทำได้จริงไหมถ้าตัวมันไม่ไปขัดต่อข้อกฎหมายก็ทำได้แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นวิธีที่หมดจริงๆนะครับผมวางไว้ว่าบ้านผมเนี่ยมันอยู่ติดริมแม่น้ำนะครับถ้าผมมีงบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะเอาอวนเนี่ยล้อมนะครับตามใต้ถุนบ้านเนี่ยตั้งแต่เขต สิ้นสุดตรงวัดแจ้งนะครับล้อมไปยันบ้านสันเจ้านะครับเป็นการปิดไม่ให้ขยะนอกเข้าแล้วก็หว่านล้อมขยะที่อยู่ข้างในนะครับถ้าสมมติอันนี้คือสมมุติไว้ก่อนนะฮะถ้ามันทำได้ผมมีสมมติผมมีงบอยู่ประมาณ200,000ผมใช้งบประมาณตีซะเลยสมมติว่า50,000เนี่ย นะครับเอาไปทำอวนแล้วก็ทำให้มันถาวรมั่นคงไปเลยนะครับล้อมไม่หมดเสร็จปุ๊บเหลืออีก150,000เนี่ยเราก็มาดูว่า เรียกคนในชุมชนมาถามว่าพร้อมไหมถ้าเราจะให้ความร่วมมือในการจัดเก็บขยะนะครับเราก็จะจัดหาถังขยะให้โดยที่ในแต่ละเดือนเนี่ยจะต้องมีการเก็บค่าขยะโดยที่เราจะจัดหาคนไปเก็บขยะตามจุดบ้านหน้าบ้านต่างๆได้พอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้จำนวนเงินที่เหลือเนี่ยเราก็ลองมาดูกันว่าถ้าเราประกาศว่าให้ชาวบ้านเนี่ยไปตักขยะมาตากแห้งทุกชนิดขยะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกโฟมอะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องมาตากแห้งก่อนนะฮะยกเว้นไม้เราไม่เอานะครับเอามาตากแห้งเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งคุยกันนะครับระหว่างกรรมการชุมชนกับชาวบ้านว่าถ้าเรามาชั่งกิโลขายเนี่ย กิโลละกี่บาทนะครับกิโลละ50 สตางค์หรือกิโลละ1 บาทได้ไหมอะไรยังไงเราก็ต้องมาหารือกันเพราะว่าผมเนี่ยจะไปตัดสินใจคนเดียวไม่ได้เพราะว่า ตอนที่ผมหาเสียงกับชาวบ้านผมบอกแล้วว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือนโยบายอะไรผมยึดเสียงของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้คือน้ำมันขึ้นแล้วระดับน้ำมันขึ้นชุมชนน้ำท่วมจะแก้ปัญหายังไง
น้ำท่วมเนี่ยรู้สึกว่าชุมชนของผมเนี่ยมันเป็นชุมชนที่ น้ำท่วมซ้ำซากมาตลอด นะครับไม่มีปีไหนหรอกครับน้ำไม่ท่วมเพราะว่าหนึ่งถนนนนทบุรีหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนนี้เนี่ยเขาจะมีพระบรมมหาราชวังอยู่ที่สนามบินน้ำใช่ไหมฮะผมก็ลองไปศึกษาผู้ใหญ่เนี่ยเขาเล่ามาว่า
ไม่ใช่พระบรมมหาราชวังมีวัง
ใช่ไหม มีวังเขาเรียกวังสนามบินน้ำแต่ผมจำไม่ผิดเขาก็เลย สร้างถนนเนี้ยขึ้นมา ให้เป็นเหมือนตัวเขื่อนนะฮะในภาพนะฮะเป็นตัวเขื่อนเพื่อไม่ให้ น้ำขึ้นไปท่วมด้านบนนะครับตอนนี้พอไม่มีวังแล้วเนี่ยถนนเนี่ยมันก็ยังคงอยู่แล้วก็จังหวัดนนท์ประกอบกับมันมีความเจริญนะครับถนนมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นกลายเป็นไอ้พื้นที่ริมแม่น้ำเนี่ยมันก็จะต่ำลงนะครับเวลาน้ำท่วมมาเนี่ย ที่แรกที่จะท่วมก็คือชุมชนบ้านผม นะครับยังไงก็ท่วมแล้วปรากฏว่า มันมีโครงการของเทศบาลนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับไม่นานนี้แหละนะครับเมื่อต้นปี ผมได้ยินมาว่าเทศบาลเนี่ยมีโครงการที่จะทำเขื่อน นะครับริมแม่น้ำซึ่ง บนเขื่อนเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่เดินออกกำลังกายได้ทำเดินเล่นได้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆประตูเปิดปิดน้ำนึกภาพออกไหมฮะนั่นแหละเขาจะทำให้แล้วปรากฏว่ามันก็มีบางบ้าน นะครับ มีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะครับไปต่อต้านไม่เอาเขื่อนตรงนั้นเพราะว่าเกรงว่าขโมยขโจรจะเข้านะครับซึ่ง ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไปติดปัญหาอะไรสุดท้ายเทศบาลก็ถอยร่นโครงการนี้ไปเดี๋ยวผมจะลองไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามันได้ประโยชน์กับประชาชนแล้วถ้าเทศบาลเขาจะทำต่อเนี่ยผมก็คงจะเรียกพี่น้องคนในชุมชนออกมาทำประชาคมร่วมกันนะครับเรายึดเสียงประชาชนเป็นหลักครับผม
แล้วคณะกรรมการชุมชนชุดนี้มีระยะเวลาการทำงานกี่ปี
นับตั้งแต่วันดำรงตำแหน่งเนี่ย4 ปีครับผม
4 ปีเลยเหรอ
4 ปีเหมือน
พอคุกคดี112ก่อนทำไงเนี่ย
ถ้าผมติดคุกจริงๆนะฮะเราก็มีแผนสำรอง ทีมงานผมจะยึดหลักเอาทีมงานของผม6 คนที่มีอยู่นะครับตามกติกาเนี่ยเขาก็จะให้เลือก ให้6 คนเนี่ยเลือกขึ้นมาคนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นแล้วให้ กรรมการที่มีอยู่เนี่ย6 คนเนี่ยเลือก ประธานขึ้นมาในตัว6 ท่านที่ได้รับเลือกจากประชาชนนะครับซึ่งผมก็ได้มอบหมายงานวางแผนงานสำรองไว้แล้วนะครับถ้าหากมี
นี่คือวางแผนไว้ล่วงหน้าถ้าเกิดกรณีติดคุกนะ
ใช่กันพลาด ใช่ครับแต่ผมก็ไม่ก้าวล่วงศาลนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านมีเมตตาต่อผมแน่นอนเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นออกไปเนี่ยผมตั้งใจที่ มีชีวิตอยู่เนี่ยตั้งแต่วันที่ผมปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยว่าชีวิตที่เหลือของผมเนี่ยผมขอทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้ผลประโยชน์สูงสุดนั้นเป็นของประชาชนเพื่อถวายเป็น เพื่อทดแทนในสิ่งที่ ผมเคยกระทำผิดมานะครับวันนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่
จะพิพากษาวันไหนคดี112
112จะพิพากษาวันที่7 ธันวาคม
7 ธันวาไอ้วันนี้2คดีนี่ศาลรอลงอาญาหมดเลยนะ
ครับผม ใช่ครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะฮะแต่ผมเชื่อว่านะครับ จำเอาไว้ฮะ คำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่10ท่านเคยให้คำพระราชดำรัสกับเด็กๆไว้ว่าความจริงคือความจริงอะไรจริงอะไรไม่จริงความจริงย่อมชนะเสมอนะครับส่วนถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับในส่วนที่เราผิดนะครับแล้วศาลท่านก็ดูดุลพินิจนะครับในทุกคดีผมสังเกตดูนะครับศาลท่านก็จะดูว่าอ้าวสมมติว่าผมสารภาพ
เดี๋ยวเดือนธันวานี่เป็นคดีของอะไร
112 112นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสปปสไปฟ้อง
ที่ ไม่ที่เราไปประกันใช่ไหม
อาญาใต้ ใช่ครับอันอีกคดีหนึ่ง
อันนี้ ไล่คดีที่ตอนนั้นน่ะ
คดีที่พี่ตู้ไปประกันเนี่ยก็คือ อยู่ระหว่างนัดสืบก็เดี๋ยวจะสารภาพเหมือนกันแหละครับรอคดีนี้ก่อน
เมื่อไหร่จะนัดสืบ
ก็น่าจะเป็นต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
ครับ
มันจะเอาเงินประกันทั้งคืนไม่ใช่อะไรหรอก ไปติดคุกไปซะที่ได้เอาเงินประกัน
โอ้โหใจดำจังเลยพี่โต
แล้วก็ เมื่อวานบรรยากาศเป็นยังไงอ่ะ
เมื่อวานนี้นะก็รู้สึกว่าน่าหดหู่มากผมนี่น้ำตาไหลเลยคือมันเป็นประวัติศาสตร์ที่เขาบอกว่า คนมาเลือกเยอะมากในช่วงนี้ เทศบาลนครนนท์เนี่ยจัดการเลือกตั้งทั้งหมด93ชุมชน เลือกไปแล้วเนี่ย80กว่าชุมชนนะฮะ มีชุมชนหลังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าประชาชนมาใช้สิทธิ์มากที่สุดนะครับเกือบ900คน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปิดตั้งแต่เช้าเนี่ยคนมาเป็นพันสองพันแน่นอนนะแล้วนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งคือตอนแรกเนี่ยผมก็กล่าวว่าแต่ว่าผมทำใจแล้วล่ะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าประชาชนเขาไม่ยอมรับเราเราก็ต้องยอมรับผลการเลือกตั้งถูกไหมฮะเมื่อวานเนี่ยพอนับคะแนนปุ๊บ ผมก็โดนนำไปก่อน 30-40 แต้มเลยฮะก็กล่าวว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ
มีกี่ทีม
ทั้งหมด3ทีมผมเป็นเบอร์ 3ทีมมี7ท่านฮะ
ทีมมี7 คน และทีมเบอร์หนึ่งได้ข่าวว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งสนับสนุนเหรอ
ก็อันนี้ผมก็ได้ยินข่าวมาว่าเขาก็
กล้าหน่อยก็กล้าหน่อย
มีคนอ้างนะครับว่า มีคนของก้าวไกลเนี่ยมาสนับสนุนนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสนับสนุนกันอย่างไรนะครับแต่ผมก็อยากจะเตือนไปว่าเรื่องภายในชุมชนนะครับคุณไม่ควรเข้ามายุ่งนะครับในเมื่อคุณเป็นเรื่องของพรรคการเมือง
ฐานเสียงนะนนทบุรีเนี่ยเป็นฐานเสียงของก้าวไกลอยู่นะ
ก็ไม่เหมาะฮะมันกลายเป็นการไปยุแยงตะแคงรั่วให้ชุมชนเขาขัดแย้งกันอย่าลืมว่าคนในชุมชนต่อให้เขาแข่งขันกันยังไงเขาเป็นพี่น้องกันสุดท้ายเขาก็กลับมาร่วมกันสามัคคีพัฒนาชุมชน ครับ
ก็ได้ข่าวว่าเมื่อวานพอชนะเขาก็มาแสดงความยินดีไม่ใช่หรือ
เขาก็มาแสดงความยินดีครับแล้วก็ เขาบอกว่ามีอะไรประสานได้นะครับผมก็ครับยินดีเช่นกันนะครับ
โอเคในอนาคตจะทำยังไงให้พื้นที่นนทบุรีไม่เป็นสีส้มเนี่ย
อ๋อก็ผมก็อยากจะให้ พี่น้องเรานะครับในช่วงนี้ที่มันมีการเลือกตั้ง นะครับในพื้นที่เมืองนนทบุรีนะครับคนที่มีผลงานเป็นจิตอาสาทำงานเพื่อสังคมเพื่อชุมชนเนี่ย นะครับถ้ามีโอกาสก็ลงรับสมัครไปเลยนะครับแล้วก็ตั้งใจทำให้ประชาชนเขาได้เห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับผมเชื่อว่าการเริ่มต้นเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะฮะ ผมถือว่า93 ชุมชนเนี่ยผมกำลังจะเป็นประธานชุมชนที่อายุน้อยที่สุดครับก็คืออายุเพียงแค่31 ปีนะครับแต่ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับให้เหมือนกับที่พี่น้องนั้นต้องเสียสละเวลาเนี่ยบางคนออกมาเป็นลมด้วยนะฮะเทศบาลเนี่ยนัดประชุมเลือกตั้งเนี่ยก็พัดลมก็ไม่มีประชาชนเป็นลมผมก็เป็นห่วงนะเอาน้ำไปให้บ้างอะไรบ้างนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ให้เหมือนกับความมุ่งมั่นที่พี่น้องเขาเดินทางออกมาสนับสนุนเรานะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
แล้วเมื่อวาน ได้ข่าวว่ามีปัญหาอะไรกันนะเรื่องนับคะแนนนะ
อ๋อก็นับคะแนนก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาขานผิดแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่เบอร์หมายเลขหนึ่งเนี่ยแค่เอามือไปจ่อเอาไว้นะครับประชาชนที่อยู่นั้นเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วก็พี่น้องที่ดูทางไลฟ์สดว่าบอกว่าให้เจ้าหน้าที่นะเอามือลงเกรงว่าจะไม่ โปร่งใสแต่เราก็ไม่ได้มีการทักท้วงอะไรประชาชนเนี่ย มาเลือกผมเป็น391คะแนนยังไม่รวมกับอันนี้นะครับพี่น้องก็คือประชาชนกาบัตรเสีย ของผมเนี่ยบัตรเสียเรื่อง60ใบ
เพราะอะไร
เพราะส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเป็น ผมคาดว่าน่าจะเป็นคนชรานะครับเพราะว่ากาไปที่ตัวเลขนะครับมันก็เลยกลายเป็นบัตรเสียนะครับก็เสียดายเหมือนกัน
ใครเป็นคนจัดการเลือกตั้งเนี่ย
เทศบาลนครนนทบุรีครับผมเขาก็รับมอบหมายนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยมาอีกทีหนึ่งครับผม
เราจะรับรองผลการเลือกตั้งเมื่อไหร่
ภายใน7วันครับหลังจากนี้ผมก็ต้องยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆนะฮะของทีมงานทั้ง7คนนะครับไปให้กับเทศบาลแล้ววันที่17พฤศจิกายนนี้เทศบาลก็จะเชิญ ประธานและคณะกรรมการชุมชนนะครับเข้าร่วมฟังรับนโยบายจากเทศบาลเพื่อที่จะมาบริหารชุมชนต่อไป
มีโอกาสที่จะโดนประท้วงแล้วโดนสอยนะการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ก็ผมก็ดูว่ามันคือ เทศบาลหรือคือส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องกติกาเรื่องอะไรก็แล้วเนี่ย เราไม่เคยไปทักท้วงเลยนะก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเรายอมทุกอย่างอะแต่วันนี้เราเลือกตั้งมาแล้วประชาชนเลือกมาด้วยความบริสุทธิ์นะครับเราไม่ได้เลือกให้ประชาชนมาเลือกเราด้วยการเอาเงินไปแจกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีการชักจูงให้เขามาช่วยเราไม่ใช่นะครับเราเอาความดีของเรานะครับผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เป็นคนดีผมมาชั่วยิ่งกว่าดีอีกแต่ที่ยังดีก็ที่ผมยังมีก็อยู่นั่นก็คือจิตใต้สำนึกนะครับผมก็ยังทำตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ประชาชนเขาก็ไว้วางใจผมไม่ว่าในช่วงโควิดนะครับไม่งั้นพี่น้องตายเยอะนะฮะช่วงโควิดเนี่ยพี่น้องหาเตียงนอนรักษาไม่ได้ผมไปประสานหาจนได้น้ำท่วมผมก็ไปหาถุงยังชีพมาช่วยเหลือลูกหลานของเรานะครับยากจนนะครับเด็กบางคนพิการบ้างอะไรบ้างผมก็ไปพยายามหาทุนการศึกษาหรือหาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาช่วยเหลือชุมชนเคยมีนะมีอยู่ครั้งนึงในช่วงโควิดผมได้รับข้าวสารนะครับบอกเลยยี่ห้อตาฉัตรนะแต่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งติดต่อมาเขาเห็นว่าผมมาช่วยเหลือสังคมให้มา 2,000 ถุงถุงละ5 โลนะผมเอาไว้เต็มบ้านเลยพอเสร็จปุ๊บผมก็นำไปแจกจ่ายนะครับจนไป เหลือให้ชุมชนอื่นได้ฮะกระจายไปทั่วไปหมดนะครับผมไม่เคยเก็บไว้แม้แต่เม็ดเดียวไม่เชื่อไปถามคนใกล้ตัวผมหรือคนรอบข้างผมผมจะสั่งเสมอว่าของที่เขาทำบุญมาเราจะต้องส่งต่อไปเพราะคนที่เขาทำบุญมาเนี่ยเขาตั้งใจ นะครับที่จะทำบุญให้กับคนที่เขาลำบากนะครับถึงแม้เรารู้ว่าเราลำบากแต่เราก็ยังพอที่จะ ทำมาหากินได้นะครับเราก็ช่วยเขาหมดผมไม่เคยเก็บไว้งานวันเด็กผมจัด3 ปีติดใครเอาอะไรมาให้ ผมสั่งเลยลูกผมเนี่ยร้องอยากได้รถจักรยาน ผมสั่งแฟนหมดเลยว่าไม่ให้เอาเดี๋ยวเราไปหาเงินซื้อก็ได้อันนี้เขาทำบุญมาก็ปล่อยให้เด็กมันจับฉลากกันไม่เคยเก็บอะไรไว้เป็นของส่วนตัวเพราะผมถือว่า คนที่เขาทำบุญให้เราเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำบุญวันหลังเขาเห็นเราทำแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอุ่นอกอุ่นใจเขาก็อยากจะทำบุญ ต่อเราเราเป็นแค่สะพานบุญผมไม่ได้เป็นคนรวยผมไม่ได้มีเงินไม่ได้มีฐานะแต่ผมพอที่จะมี connection ประสานงานต่างๆมาช่วยเหลือสังคมและชุมชนได้ครับ
มีคำถามว่าจะมีโครงการหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่จะทำให้ในชุมชนเนี่ยมีจิตสำนึกรักชาติศาสตร์กษัตริย์ไหม
ครับ ก็มีแน่นอนฮะ ผมเนี่ยตั้งมั่นไว้แล้วแต่ว่าช่วงนี้
ดึก
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่ในแผนของการของทีมงานผมอยู่แล้วแต่ตอนนี้ปัญหาคือผมกำลังหาที่ทำการชุมชนอยู่นะครับเนื่องจากที่ชุมชนเก่า
โดนไล่เหรอโดนเฉดหัวเหรอ
<laughs> ที่ชุมชนเก่าเนี่ยเขาเอาที่เขาคืนแล้วตอนนี้ผมก็เลยหวังที่จะไปพึ่งพื้นที่ของมัสยิดผมก็ทำหนังสือไปแล้ววันนี้นะครับก็ผมพร้อมเคารพนะฮะมติของคณะกรรมการมัสยิดถ้าเขาให้นะครับก็ยินดีนะครับผมก็แจ้งไปรายละเอียดไปแล้วว่าถ้าเราไปตั้งตรงนั้นเราก็จะยอมรับในกฎเกณฑ์กฎกติกาที่ทางมัสยิดให้มานะครับเพราะว่า ศูนย์ชุมชนเนี่ยมันเป็นที่ทำการเพื่อที่จะช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนแล้วก็เป็นศูนย์รวมของชุมชนนะครับในการ บริหารงานในชุมชนของเราครับผม
ช่วงโฆษณาร้านแซ่บไบต์หน่อยสิ
ครับที่สำคัญเลยเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับ ผมก็ยังเปิดร้านอาหารแซ่บไบค์ควบคู่กับการทำงานเพื่อชุมชนไปด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะโดยสำคัญเลยคือพี่ตุ๊นะครับที่ให้โอกาสผมนะครับก็บอกพี่น้องด้วยว่าผมเนี่ยเป็นลูกคนจนนะฮะเป็นประธานคนหนึ่งที่แบบผมก็ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรเลยถ้าวันนี้ร้านผมอยู่ไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่าบางครั้งมันต้องใช้ทรัพยากรในส่วนของเราด้วยนะครับไปในการไปช่วยชุมชนนะครับก็อยากให้พี่น้องเนี่ยมาสนับสนุนร้านอาหารแซ่บไบค์อย่าให้แซ่บไบค์เดียวดายนะครับมาอุดหนุนท่านมาทานอาหารร้านแซ่บไบค์ท่านก็เหมือนได้บุญไปด้วยนะครับท่านมาอุดหนุนผมก็ต้องไปทำเพื่อชุมชนต่อผมมีรายได้เนี่ยถ้าผมไม่มีรายได้ก็แย่ฮะก็จบกันนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องมาช่วยกันอุดหนุนนะครับเดินทางมาไม่ยากนะครับถ้าท่านมาทางท่าน้ำนนทบุรีท่านก็ขึ้นเรือข้ามฟากมาแล้วนั่งรถสองแถวนครอินทร์นะครับสีฟ้าขาวนะครับมาลงที่หน้าร้านแซ่บไบค์ร้านแซ่บไบค์อยู่แถววัดปราสาทนะครับ ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับตรงข้ามกับร้านข้าวหมกไก่มาเรียมนะครับมาได้เลยนะครับเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับก็มาช่วยกันอุดหนุนร้านอาหารแซ่บไบค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เบอร์โทรศัพท์
0966436509 0966436509 ครับ
เมนูเด็ด
เมนูเด็ดนะครับ ยำปลาดุกเขาเรียกอะไรลาบปลาดุกนะครับลาบปลาดุกนะครับแซ่บไร้นะครับ นะครับก็เลยไม่มีหมูนะครับมุสลิมทานได้นะครับอาหารอร่อยๆเยอะหลายอย่างนะครับเป็นอาหารอีสานครับผม
เสือกลับใจ
เสือกลับใจก็
ส้มตำสารพัดส้มตำ
มีหมดทุกส้มตำถ้าอยากกินส้มตำอะไรมาเลยครับหลวงพระบางก็มีฮะถ้าไม่ต้องไปกินที่ลาวครับถ้าไม่ต้องไปประเทศลาวครับไม่ต้องไปเมืองหลวงพระบางครับมากินที่นี่เลยครับแซ่บไบมีตำหลวงพระบางก็มีครับ
เอาพาทัวร์หน่อยสิทำไมร้านเงียบจังเลยเนี่ย
อ๋อช่วงนี้ก็ มันเป็นที่เศรษฐกิจหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเพราะว่าผมไปสังเกตดูก็ทุกที่นะครับช่วงนี้ก็จะเงียบๆนะครับน้องๆก็นั่งสบายๆเลยนะครับไม่มีอะไรทำ
แต่วันนี้ก็ขายได้เยอะแล้วเนี่ย
วันนี้ก็พอได้อยู่ฮะนะครับก็ ส้มตำอันนี้เป็นมุมส้มตำด้านในก็เป็น อาหารตามสั่งนะครับ <coughs> หรือแม้กระทั่งอาหารทั่วไปนะครับน้ำตกลาบซีฟู้ดนะครับมีหมดเลยครับ
หันมาหน่อยหันมาหน่อยเสียงมัน
ครับผมก็อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องมาช่วยกันอุดหนุนนะครับอาหารที่ร้านแซ่บไบค์นะครับนนนะครับเราพร้อมที่จะบริการลูกค้าทุกระดับนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ